สวัสดีครับ ผมนายชวนชาติ ณ นคร รหัสนักศึกษา 5401001610013 จะมาแนะนำการเขียน ตัวประคองเกียร์นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นในการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ กด New Part แล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Sketch นะครับ แล้วใช้ Center Line นะครับเลือก Front Plane วาดรูปขึ้นมา เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ Line นะครับ ในการร่างแบบ เสร็จแล้วเราใช้ Smart Dimension ในการกำหนดขนาดนะครับ นี่แค่ 3.5 มิลนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ถึงช่วงนี้5 มิลนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกด revolve นะครับ ได้ชิ้นงานรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดตกลงนะครับ แล้วเลือกที่ left view นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ circle บนเพลนนี้นะครับ วาดรูปวงกลม วาด center line ขึ้นมา1เส้นนะครับ แล้ววาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ รูปเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ทริมมันออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะกำหนดขนาด ตรงนี้นะครับ ผมจะให้เป็น 7.5 นะครับ แล้วจุดนี้ถึงจุดนี้ 18 มิลนะครับ แล้วผมก็จะทำการ extrude cut นะครับ extrude ลงไป 5 มิลนะครับ ก็จะรูปตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เจาะรู ตรงนี้นะครับ diameter ของรูนี้คือ 6 มิลนะครับ ก็ปรับเป็น extrude cut แบบ through all นะครับ ก็ได้รูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เราจะโชว์ center ออกมาครับแกนเสร็จแล้วผมก็จะใช้เป็น circle pattern นะครับ เลือก center line เป็นจุดนี้เส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือก pattern เราก็จะเลือกเป็น ตรงนี้แล้วก็ แกนรูนะครับ320นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับแล้วได้ชิ้นงานเป็นอย่างนี้ขึ้นมา ต่อมา fillet นะครับ 0.25 มิลลิเมตรนะครับ จุดที่เราเจาะทั้งหมดนะครับ ก่อนทำการ fillet นะครับผมใช้เป็น left เหมือนเดิมแล้วก็ใช้ center rectangle นะครับแล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป เพื่อเจาะรูยึดลิ่มนะครับตรงนี้ใช้เป็น 2.5 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น 5 มิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็ extrude cut ปรับเป็น through all เหมือนกันตกลงนะครับได้รูปแบบนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะ fillet นะครับที่ 0.25 ที่ผมกำหนดไว้ตอนแรกนะครับรูเจาะทั้งหมดของเรา ผิวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะใช้ shell นะครับ คลิกที่ shell นะครับ แล้วก็เลือกที่พื้นผิว ตรงนี้ผมจะให้เป็น1 มิลนะครับ โชว์ preview นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับก็ได้ชิ้นงานเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะใส่สีชิ้นงานนะครับ ทีนี้ผมจะให้เป็นออกแนวสี โทนเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็กด ชิ้นงานนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวประคองเกียร์ขอบคุณที่ตามมาชมครับขอบคุณครับ